ถ้าว่าท่านยังต้องชำระร่างกายอยู่แสดงว่าร่างกายภายนอกของท่านก็สกปรก นี่ร่างกายภายในสะอาดหรือสกปรก ถ้ามองไม่เห็นก็ดูของที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายอย่างอุจจาระปัสสาวะมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ในร่างกายเวลาที่มันหลั่งไหลออกมามันสะอาดหรือสกปรก ท่านก็ต้องตอบว่ามันสกปรก ถ้าไม่สกปรกก็หยิบมันมากินสมัยก็แล้วกันนี่ ก็เพราะว่าอุจจาระก็ดีเป็นอาหารที่เราชอบ ปัสสาวะเป็นน้ำที่เราพอใจว่ามันสะอาดเราจึงดื่มเข้าไป รวมความว่าพูดกันอย่างง่ายๆพูดกับคนฉลาด กรรมฐานกองนี้พูดกับคนโง่ไม่ได้ เมื่อท่านไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องของท่าน เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระภควันทรงแนะนำให้พิจารณาตามความเป็นจริง เลือกดูทุกสิ่งในร่างกายอย่างน้ำลายอยู่ในปากสะอาดสกปรกอมได้กลืนได้ แต่พอบ้วนทิ้งออกมาเราไม่สามารถจะมือแตะต้องได้ ร่างกายของคนที่ท่านรักอุจจาระปัสสาวะของคนที่ท่านรัก เอามาประคับประคองได้ไหมมันก็ไม่ได้รังเกียจ เป็นอันว่าหมดเรื่องกัน ยุติกันว่ากรรมฐานกองนี้องค์สมเด็จพระภควันทรงแนะนำเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบไปด้วยธาตุสี่ มัน เมื่อธาตุสี่เข้ามาประชุมกันความสมบูรณ์ของธาตุมีเพียงใดร่างกายก็ปราศจากโรคภัย ถ้าธาตุสี่ไม่สามัคคีกันเพียงใดธาตุร่างกายนี้ก็พัง แล้วปกติมันก็มีความสกปรกมีความไม่สะอาด เป็นนั้นว่าร่างกาย โรคนิทังมันเป็นรังของโรค ปาพังคุณนังมันต้องเปื่อยเน่าไปในที่สุด ให้คิดว่าร่างกายนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเรา ที่เราจะต้องมีความเป็นทุกข์เพราะการปรนเปรอร่างกาย ก็คิดว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราแต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเกิดขึ้นด้วยอำนาจของตัณกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมที่เราทำไว้ในกาลก่อน ดึงเรามาให้จมอยู่ในกองทุกข์คือความร่างกายเราคือใคร เราก็ได้กจิต ตอนนี้ในเมื่อเข้ามายึดถือร่างกายที่มันไม่ทรงตัวคิดว่าทรงตัวร่างกายเป็นอนิจจังหาความไม่เที่ยงไม่ได้แต่ตัณหามันสอนว่าเที่ยง ร่างกายเป็นทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าเรายึดถือมันแต่ตัณหามันบอกว่าไม่ทุกข์ ร่างกายเป็นอนัตตาจะต้องตายไปในที่สุดตัณหามันบอกไม่ตาย เราโง่เชื่อมันมันก็เลยจับมาขังไว้ในร่างกาย องค์สมเด็จพระจอมไตรให้จับธาตุสี่เป็นพื้นฐาน ว่าธาตุสี่นี่เป็นพื้นฐานมาจากความสกปรกโสมม มีส่วนผสมกันสี่อย่างขึ้นมาเป็นร่างกายให้วางความพอใจในร่างกายเสียเพราะมันสกปรก และก็ยังคิดถึงความจริงว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวไปในที่สุด ถ้าเรายังมัวเมายึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่เราก็มีความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกฎธรรมดาที่วางไว้ว่าร่างกายจะต้องมีการสลายตัวไปในที่สุด ขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีความเสื่อมไปทุกวันทุกวันทุกวัน เดินเข้าไปหาความแก่อยู่เรื่อยๆมันในที่สุดถ้ามันเมื่อยขี้เกียจเดินเมื่อไหร่มันก็พัง อาการพังเข้ามาถึงเราเมื่อไหร่เขาก็เรียกว่าเราตาย ทรัพย์สมบัติทั้งหลายที่เราเชื่อยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อตายแล้วไม่มีสิทธิ์จะนำของทั้งหลายเหล่านั้นไปได้เลย เมื่อความจริงมีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินสีจึงได้ทรงแนะนำให้ยึดร่างกายเป็นพื้นฐาน ดูร่างกายว่ามันเป็นสภาพสกปรกโสมมแบบนี้เราไม่ต้องการมันอีก ขณะใดที่มองเห็นร่างกายก็เกิดความรังเกียจ ว่าร่างกายนี้มีสภาพสกปรกหนอนะลงหนอสักหน่อยก็ดีไหม นอกการจะนี่คำว่าเห็นถ้าเห็นว่าเป็นของสกปรกเห็นว่าเป็นธาตุสี่ประชุมกัน ท่านเรียกว่าสมถภาวนา นี่ก็มองไปดูว่ามันเป็นของไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไป ถ้าเราไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราให้มีการทรงตัวใจมันก็ทุกข์ เพราะมันไม่ได้ตามใจ ในที่สุดมันก็สลายตัวพังตัวนี้เป็นอนัตตา ถ้าเขาเป็นวิปัสสนาญาณ เมื่ออารมณ์จับเข้าอย่างนี้แล้วนั้นองค์สมเด็จพระจิตตมารก็ทรงวางอารมณ์ตัดความรู้สึกในความพอใจในการเกิดต่อไป ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงชัดๆว่าร่างกายที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ประกอบด้วยธาตุสี่นี้มันเป็นของไม่ดี ปรนเปรอเท่าไรมันก็ไม่ทรงตัว ขืนยึดถือเกาะมันอยู่อย่างนี้มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์หาความสุขไม่ได้ เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อไม่มีร่างกายคือธาตุสี่ต่อไป ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรตรัสว่าเตสังวูปสโมสุโข การเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุขคือเมื่อไม่มีกายเลยได้ก็ไปสู่พระนิพพาน คนที่จะไปพระนิพพานได้ก็มีอารมณ์สั้นๆคือหนึ่งไม่ต้องการไม่สนใจคือไม่ยึดถือร่างกายของเรา สองไม่ยึดถือร่างกายของบุคคลอื่นว่าเป็นเราเป็นของเราและสามไม่สนใจในทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกทั้งหมด คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรทรงตัวจิตใจของเราวางเฉยในร่างกายเราก็ดี ในร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีในทรัพย์สินทั้งหลายก็ก็ดี เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีไม่มีความสุขเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีความปรารถนาต่อไป อย่างนี้ก็เรียกว่าได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา